ส่งกำลังใจน้องมิย่าลูกสาวพีททองเจือประสบอุบัติเหตุกลางงานแข่งรถ ต้องบอกเลยว่านอกจากความสวยจะเป๊ะแล้ว ความเก่งยังไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยสำหรับน้องมิย่าพิชชาทองเจือ ลูกสาวของพีททองเจือ ซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่าความสามารถของน้องมิย่าหลากหลายมาก ทั้งร้องเพลง ทั้งงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ และงานถ่ายแบบ นอกจากนี้น้องมิย่ายังเป็นนักแข่งรถสุดเท่อีกด้วย โดยมีคุณพ่อคอย train ให้ และมีน้องชายสุดหล่อโรเตอร์ คอยให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษาในฐานะนักแข่งรถเหมือนกัน ล่าสุดทำเอาใจหายเมื่อน้องมิย่าประสบอุบัติเหตุขณะแข่งรถในงาน Toyota Gazoo Racing 2023 โดยหน้ารถนั้นพังยับเพราะพุ่งชนเข้ากับกำแพงที่กันอย่างจัง ซึ่งทำเอาทางด้านพ่อพีทรีบวิ่งเข้าไปดูลูกสาวทันที พร้อมกับถามไถ่อาการว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทางด้านน้องมิย่าก็ยังโอเค ตอบกลับมาว่าไม่เป็นอะไร เนื่องจากมีอุปกรณ์ safety ที่ดีทำเอาใจหาย ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เป็นกำลังใจให้ค่ะ